สวัสดีครับ ผมแนวทางการทำเกษตรเนาะ มื้อนี้ผมก็สิพามาเพาะยางนากันเนาะ เห็นบ่ อันนี้คือยางนาเนาะครับ แต่ว่าเราจะมาใส่ปุ๋ยนี่ หัวเชื้อจุลินทรีย์เนาะ ที่ผมได้ผสมน้ำไว้แล้ว นี่อยู่ฝั่งนี้ นี่ ผสมไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็จิพามาเพาะ วิธีทำเป็นดังนี้มาติดตามกันเลยครับ วิธีทำก็มีดังนี้เนาะครับ เราก็เก็บลูกยางนามาจากต้นมันเนาะ ต้นสูงๆ เราก็ใส่กระดาษทิชชู่ วางกระดาษทิชชู่ลงไป นี่เลย นี่เราก็เตรียมกล่องมานำ นี่ กล่องพลาสติกเนาะ นี่เราก็วางลงไป ปั๊บ นี่เราก็ฉีดน้ำยาเร่งรากเนาะ นี่น้ำยาเร่งราก ฉีดลงไป ฉีดให้ชุ่มเลย ก็เอาเมล็ดมันลงมา ใส่เลยครับ นี่เฮ็ดจั่งซี้ ห่อมันไว้นะ เพราะว่าให้มันแบบอากาศมันเข้าบ่ได้ เพื่อให้มันเร่ง ให้มันติดเนาะ นี่ครับ พันไว้ พันไว้จั่งซี้เลยครับ คันเราบ่พันให้อากาศมันเข้าบ่ได้เลยครับ นี่กระดาษทิชชู่เราเนาะ กระดาษทิชชู่หนึ่งผืน เราก็พลิกลงปั๊บ นี่เราก็ฉีด บ่ต้องใส่เปียกหลายเด้อครับ เราบ่ได้ต้องการความชื้นเนาะ แค่อยากให้มันมีน้ำซื่อๆ แล้วเราก็ปิดไว้ นี่ส่ำนี้ เสร็จแล้วครับ เราก็ไปไว้ในที่ร่มเนาะ รอเบิ่งอีกจัก 10 มื้อเนาะ ว่ามันสิเกิดจั่งใดขึ้นนะ ง่ายบ่ครับ ผมก็พากันเฮ็ดกันง่ายๆ เนาะ วิธีเพาะยางนา โดยที่แบบเอาเมล็ดมันมาเพาะเนาะ ว่ามันสิเกิดผลสำเร็จส่ำใด ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ